สวัสดีครับผมวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับไทยรุ่งยูเน่นอีกแล้วนะครับ ค่ายนี้ถือว่าเป็นแบรนด์ผู้ผลิตรถยนต์ก็ไม่ใช่นะ แต่เป็นผู้พัฒนารถยนต์ซะมากกว่านะครับผม แต่ในรอบของ ห้าสิบห้า ปีเนี่ยไทยรุ่งเขาเคยสรรสร้างอะไรมาบ้างก็คือ Station Wagon อย่างที่อดีตเนี่ยหลายคนอาจจะเคยเห็นนะ ก็คือพวก Isuzu ที เอฟ อาร์ Van Victor Wanderer หรือ Tipper เนี่ย Adventure พวกเนี้ยคือเคยทำมาแล้วนะครับผม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังพอเห็นทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่นะ คือหลายคนก็ขับเยอะเลยนะครับผม แต่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยไทยรุ่งยูเนียนคาร์นะครับผมเขาเคยสรรสร้าง อย่างหนึ่งก็คือ รถ double cab รายแรกของไทยรุ่งนะ ซึ่งค่ายอื่นก็ทำตามนะครับผม เด่นที่สุดณตอนนี้ก็คือ ที อาร์ Transformer ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคย ล่าสุดก็ออกตัวใหม่ก็คือสีใหม่หน้าตาใหม่นะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ไทยรุ่งก็เคยทำแต่หลายคนไม่รู้ก็คือ รถยนต์ไฟฟ้าครับผม ซึ่งส่วนมากล่าสุดจะเป็นพวกรถเชิงการพาณิชย์ส่วนใหญ่นะ และก็ตุ๊กๆไฟฟ้าที่เคยทำมาแล้วนะครับผม แต่ว่าก็รอดูว่าจะมีการจำหน่ายจริงไหม แต่ว่าพวกตุ๊กๆเนี่ยจะมีการส่งมอบมานานแล้วนะครับผม โอเค คันแรกจะเป็น Toyota Vios นะ ซึ่งขอเรียกชื่อนี้แล้วกันนะครับผม เป็นการพัฒนาตัวไฟฟ้าโดยไทยรุ่งกับสวทชนะ แล้วก็กฟผ.นะครับผม เป็นการพัฒนาสามค่ายนะครับผม ซึ่งดีไซน์เนี่ยจะเป็นการนำ Toyota Vios มาทำการดัดแปลงหน้าตาด้านหน้าและหลังใหม่ แล้วก็ภายในนะครับผมสังเกตว่าภายในเนี่ยจะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะ แต่ว่า พวกลายเนี่ย จะใกล้เคียงกับ Vios อยู่ คอนโซลทุกอย่างคือจะใกล้เคียงนะ แต่ว่าบางส่วนจะมีการปรับใหม่ออกแบบใหม่อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผม จากภาพเนี่ยจะมีการออกแบบหน้าตาใหม่ แล้วก็ไปแปะกับโครงเดิมนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่ แน่นอนครับเป็นของกฟผ.และก็สวทช.ที่ทำการร่วมมือกันนะ คือเขาก็มีประสบการณ์ด้านนี้พอสมควรเลย ส่วนไทยรุ่งจะมีประสบการณ์เรื่องของการดัดแปลงการพัฒนาของรถยนต์นะครับผม แต่ว่าน่าเสียดายนะครับผมที่ว่ามันทำเป็นต้นแบบแต่ว่าไม่มีเกิดไม่มีขายในประเทศไทยนะ ซึ่งมันเป็นต้นแบบที่ไทยรุ่งเขาพัฒนาเป็นการลองพัฒนารถเก๋งบ้างเล็กน้อย แต่ว่าไม่มีแผนทำขาย อันนี้คือเสียดายมาก ต่อไปจะเป็นตุ๊กตุ๊กไฟฟ้า อันนี้จะเป็นบริษัทย่อยของไทยรุ่งยูเนียนคาร์หรือ ที อาร์ ยู นะ ก็คือ Business นะครับผม ซึ่งบริษัท Business เนี่ยจะเป็นผู้ผลิตตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าแบรนด์ของในนามเครือของไทยรุ่งนะครับผม ก็คือ เป็นการออกแบบตุ๊กตุ๊กใหม่สไตล์ไทย ยังคงเป็นสไตล์ไทยวัฒนธรรมไทยเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยน ระบบขับเคลื่อนก็คือจากน้ำมันที่ปล่อยควันขาวควันดำเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าแทนนะครับผม ซึ่งก็มีให้บริการอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าดีไซน์ก็ยังคงความเป็นไทยอยู่บ้างพอสมควรนะครับผมก็คือมาทรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าขายในแบบรถไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนสมรรถนะเล็กน้อยเนี่ยถ้าที่ผมไปสืบมาสามารถวิ่งได้แค่ความเร็ว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้แบตเตอรี่ขนาด เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ ที่สำคัญก็คือสามารถใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ สามสิบ วินาที ไกลถึงเนี่ยการวิ่งนะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อไปนะครับ อันนี้ในเน็ตอาจจะมีพบเห็นอยู่บ้างก็คือ ที อาร์ Traveler ดั้งเดิมเนี่ยที่วางขายส่งมอบจริงๆนะ จะเป็นตัวปกติก็คือเป็นเวอร์ชันน้ำมันนี่แหละคุณผู้ชม ซึ่งภายในภายนอกเนี่ย มันก็ไม่คงแตกต่างจากตัว อี วี นะครับผมก็คือตัวไฟฟ้านะ ซึ่งได้ข่าวว่าตัว Traveler โฉมที่สองเนี่ยจะส่งมอบเมื่อปีที่แล้วนะ ก่อนอื่นขอพูดถึง body ก่อนนะครับผม body เนี่ยจะมีการปรับโฉมให้แตกต่างกับตัวก่อนนะ ตัวก่อนยังคงมีความคล้ายกับ Toyota Coaster หรือ Hino Nissan มาอยู่บ้างนะ ซึ่งก็มีความใกล้เคียงกันนะครับผม แต่ว่าตัวที่สองเนี่ยจะมีการออกแบบใหม่ให้ดูล้ำกว่าเดิมในครบรอบ ห้าสิบห้า ปีนะ ส่วนขนาดเนี่ยจะมี ยี่สิบหก และ ยี่สิบ ที่นั่ง สามารถวิ่งได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะ ส่วนภายนอกจะมีการออกแบบใหม่ก็อย่างที่บอกครับ มีการออกแบบใหม่ทั้งตัวน้ำมันกับตัวไฟฟ้านะ ซึ่งตัวไฟฟ้าเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะมีการส่งมอบไปเมื่อไหร่นะ แต่ว่าตัวน้ำมันเนี่ยจะมีการส่งมอบไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง body แล้วก็พื้นฐานทุกอย่างเนี่ย ภายในจะใช้กับ Isuzu ได้คุณผู้ชม ทั้งตัวรถบรรทุกกับตัวมินิบัสเลย ส่วนตัวรถบรรทุกเนี่ยจะเป็นเทรเดอร์ ซึ่งขณะนี้เนี่ยจะมีการเผยภาพให้เห็นแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะมีการส่งมอบหรือวางขายไปเมื่อไหร่นะ ซึ่งก็ต้องรอดูกันนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับรถพวกรถไฟฟ้าไทยรุ่งที่เคยทำออกมาแต่คนไทยไม่ค่อยจะรู้กันมากสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าไทยรุ่งเนี่ยไม่ค่อยจะเผยภาพมาเท่าไหร่ ส่วนมากยังอยู่ในช่วงของการพัฒนามั้งถ้าผมเดานะ โอเคนะครับผมจะมีการขอแถมแล้วกันนะครับผม ถือว่าอยากเล่านะครับ ก็คือลีมูซีนนะครับผมที่ไทยรุ่งเนี่ยอาจจะเคยทำมาแล้ว ซึ่งหลายคนอาจจะพอคุ้นเคยอยู่บ้างนะ เป็นการนำ ที อาร์ Adventure ที่เป็น พี พี วี เนี่ยมาทำการต่อยอดเป็นลีมูซีนนะครับผม ซึ่งภายในเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนทุกอย่างใหม่ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งขนาดเนี่ยจะมีแค่ หกถึงเจ็ด ที่นั่ง ภายในจะมีอุปกรณ์ครบครันหมดนะครับผม ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาเริ่มต้นนะ ก่อนหน้าจะเป็น ที อาร์ Prestige Limousine นะครับผม ซึ่งเป็นนำ ที อาร์ Adventure เนี่ยมาทำการอัปเกรดใหม่ให้ดูหรูหรามากขึ้นนะ และก่อนหน้านั้นอีกก็จะมี ที อาร์ Bangkok Limousine Express นะครับผม ซึ่งจะเป็นรถต้นแบบที่เอา ที อาร์ Exciter มาทำการต่อยอดเป็นรถต้นแบบทำการมาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์นะ เด่นที่สุดก็จะมี ที อาร์ Tech วัน ซึ่งก็เอา ที อาร์ Exciter เนี่ยมาทำการปรับหน้าตาใหม่ แล้วก็ด้านหลังทำเป็นรถยนต์ต้นแบบนะ สำหรับ ที อาร์ Bangkok Limousine Express เนี่ยจะเป็นโลโก้ด้านหน้าจะเป็นไทยรุ่งนะ ซึ่งจะเป็นรถต้นแบบส่วนมากรถที่โชว์เนี่ยโลโก้ด้านหน้าจะเป็นของไทยรุ่งซะส่วนใหญ่นะครับผม เพราะว่าจะเน้นโชว์นะ แต่ขายจริงเนี่ยจะทำการเอาออกนะครับผม ส่วนภายในทุกอย่างยังคงใกล้เคียงกับนิสสันหรือ ที อาร์ Exciter เหมือนเดิม ส่วนความใหญ่ของ ที อาร์ Limousine เนี่ยนะครับผม ที อาร์ Exclusive Limousine เนี่ยคันนี้มีน้ำหนักกว่า สอง ตัน ส่วนรัศมีวงเลี้ยวเนี่ยแคบสุดอยู่ที่ เจ็ด เมตรนะครับผม เครื่องยนต์ก็จะเป็นของ Isuzu ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะ และด้วยความที่เป็นรถกระบะนะครับผมหรือ พี พี วี เนี่ย ซึ่งช่วงล่างครับแน่นอนครับ ต้องเป็นแหนบแน่นอน แต่ว่าภายในเนี่ยจะมีการเก็บเสียงเล็กน้อยก็คือมีความปลอดภัยมีความ โอ อาร์ สะดวกสบายเนี่ยคือสูงขึ้นเลยนะ ซึ่งภายในจะเป็นโทนสีครีม ซึ่งบางคันก็จะเป็นโทนสีเทาก็มีนะครับผม มีห้องเก็บสัมภาระถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับรถไฟฟ้าแล้วก็รถต้นแบบที่เอามาตอนท้ายนะครับผม ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ